เหงาใช่ไหม อย่ามาร้องไห้นะ ถ้าไม่อยากจะจากกันขนาดนั้นน่ะก็ใช้กำลังพามาก็ได้นี่เออปลาเถื่อน เร็วที่สุด
最低。
หัวสาหร่าย เข้าใจแล้วเชิญร้องไห้เท่าที่อยากร้องเลย ดูเหมือนจะออกจากเกาะได้สักทีทำได้ดีมากนะ
やっと島を出たみたいね。ご苦労様。
ใช่แล้ว อะไรเนี่ย มาแก้แค้นให้องค์กรเหรอจะเป็นคู่ต่อสู้ให้แล้วกันศัตรูบุกศัตรูบุก พี่สาวสวยจัง เอออะอะไรกันเนี่ยเธอนี่นะยังมีชีวิตอยู่เหรอ เธอขึ้นมาบนเรือลำนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
モンキー・ディ・ルフィ。
มังกี้ดีลูฟี่
あなた、
ยังไม่ลืมสินะว่านายทำอะไรฉันไว้
私に何をした？忘れてないわよね。
นี่เธออย่ามาโกหกนะฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ไม่นะ
いいえ、
นายทำสิ่งที่ยอมรับไม่ได้กับฉันดังนั้น
耐え難い仕打ちを受けました。
นายต้องรับผิดชอบด้วย
責任、取ってね。
พูดอะไรไม่เข้าใจเลยแฮะจะให้ทำไงล่ะเนี่ย รับฉันเข้าเป็นพรรคพวกด้วย
私を仲間に入れて。
ฮะ ฉันน่ะ
崩れゆく葬祭殿の中、
จะถูกฝังตายไปพร้อมกับโพเนกรีฟในสุสานที่พังทลายลงมาฉันเองก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้น
私はポーネグリフと共に埋もれて死ぬはずだ。私もそれを望んでいた。なのに、
แต่นายกลับมาปล่อยให้ฉันรอดชีวิต
あなたは私を生かした。それがあなたの罪。
นั่นคือความผิดของนาย ฉันไม่มีที่ให้ไปไม่มีที่ให้กลับเพราะงั้นฉันจะอยู่บนเรือลำนี้
私に行くあても帰る場所もない。だから、この船に置いて。
อะไรกันงี้นี่เองถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้เอาสิ ลูฟี่ ก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไงยายนี่ไม่ใช่คนไม่ดี
หลังจากที่ได้โรบินเข้ามาเป็นพรรคพวก
ロビンを仲間に加え、グランドラインを進むルフィたちだが、
ลูฟี่ก็ได้เดินทางต่อในแกนไลน์ ระหว่างนั้นเอง
ログポースが空を示すという事態に直面。
เขาก็ได้เจอกับปรากฏการณ์ที่ล็อกโพสต์ชี้ขึ้นบนฟ้า
空にあるという島の伝説を信じて
ระหว่างที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ ด้วยความเชื่อในตำนานเกาะแห่งท้องฟ้า
情報を集める中、大型ルーキーと称される海賊
ผู้ลูฟี่ก็ได้พบกับไอหมาบ้าไฮเยน่าเบรามี่โจรสลัดผู้ที่ถูกเรียกว่าลูกี้ตัวฉกาจ
ハイエナのベラミーと遭遇する。
จะบอกว่าบนท้องฟ้ามีเกาะอยู่เหรอ
空に島があるって？
ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นคนยุคไหนเนี่ยพวกแก
一体いつの時代の人間だよ。
ฟังให้ดีนะ
いいか、
ยุคที่โจรสลัดมีความฝันมันได้จบลงไปแล้ว
海賊が夢を見る時代はもう終わったんだ。
ผู้ลูฟี่ที่ไม่สนใจคำชวนทะเลาะของเบลามี่และอดทนต่อการโดนหัวเราะเยาะกับความรุนแรงก็ได้พบกับโจรสลัดปริศนาเกาะแห่งท้องฟ้าน่ะมีอยู่จริง
ベラミーから売られた喧嘩をあえて買わず、嘲笑や暴力に耐えたルフィたちは謎の海賊と出会う。空島はあるぜ。
บอกว่ายุคที่โจรสลัดมีความฝันมันจบไปแล้วงั้นเหรอ
海賊が夢を見る時代が終わるって？え？おい、
เฮ้ย เซฮ่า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  ความฝันของคนเราอ่ะ
人の夢は
มันไม่มีวันจบลงหรอก
終わらねえ。
ก็ให้หัวเราะไปสิ
笑われていこうじゃねえか。
ถ้าตั้งเป้าไว้สูงแล้วก็บางครั้งก็ต้องเจอการทะเลาะวิวาทที่ไม่ต้องตอบโต้บ้าง
高みを目指せば菓子拳の見つからねえ喧嘩もあるもんだ。
หลังจากนั้นผู้ลูฟี่ที่ได้ข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปยังเกาะแห่งท้องฟ้า
その後、空島へ向かう手がかりを得たルフィたちは、
ก็ได้ต่อสู้กับเบลามี่ที่มาขัดขวางทางก่อนจะเดินทางไปเกาะแห่งท้องฟ้าสกายเปีย
立ちはだかったベラミーを倒し、空島スカイピアへと到達した。
หลังจากจบการผจญภัยที่เกาะแห่งท้องฟ้า
空島での冒険を終え、深く損傷したゴーイン グメリー号。
Going Merry ก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักเพื่อที่จะซ่อมเรือทุกคนจึงมุ่งหน้าสู่ทะเลต่อไป
一味はその修理をするため、腕利きの船大工を求めて海を進む。
เพื่อตามหาช่างซ่อมเรือฝีมือดี ระหว่างทางผู้ลูฟี่ได้สู้กับพลเรือเอกกองทัพเรืออาโอคิยิที่ปรากฏตัวต่อหน้าอย่างกระทันหัน
その途中、突如ルフィたちの前に現れた海軍大将青生地と交戦。
ทุกคนที่ไม่สามารถต่อกรอะไรได้ก็ซึ่งรู้ถึงความต่างของพลัง
一味は全く歯が立たず、その力の差を思い知らされる。
พวกนายน่ะ
お前たちは
หลังจากนี้จะต้องเสียใจภายหลังแน่
この先ニコ・ロビンを必ず持て余す。
พวกนายไม่มีทางแบกรับดาวมลายูที่ติดตัวผู้หญิงที่ชื่อว่านิโคโรบินมาตั้งแต่เกิดได้อาโอคิยิแจ้งเตือนถึงลางร้ายที่เกิดขึ้นจากโรบิน
ニコ・ロビンという女の生まれついた星の凶暴性を背負いきれなくなる。ロビンについて不吉な忠告を残した青生地は、一味を捕らえることなく去っていった。
แล้วจากไปโดยไม่จับกุมพวกเขา
その一件の後、
หลังจากเหตุการณ์นั้น
一味を乗せ
ดวงตาของ Going Merry ที่พาทุกคนเดินทางในแกนไลน์
グランドラインを進むゴーイングメリー号の眼前に、
ก็ได้ฉายภาพของเมืองเป้าหมาย
目的地ウォーターセブンが
วอเตอร์เซเว่น
姿を見せる。
เพื่อให้พวกช่างซ่อมเรือตรวจสภาพสำหรับการซ่อม Going Merry
船大工たちからメリー号修理の査定を受けるべく、ルフィたちは造船会社
ผู้ลูฟี่จึงได้มุ่งหน้าไปยังบริษัทต่อเรือ
ガレーラカンパニーへと向かう。
กาเลล่าคอมพานี
เมลี่ซ่อมไม่ได้
に号が直せねえって。
ทำไมล่ะ
なんでだ。
พวกนายเป็นสุดยอดช่างต่อเรือไม่ใช่เหรอ
おめえらすげえ船大工なんじゃねえのかよ。
ฟังผลประเมินแล้วสินะ
査定の結果は聞いただろう。
กระดูกงู
船の全骨格の土台となる
ที่รองรับโครงสร้างทั้งหมดของเรือเสียหายหนัก
竜骨がひどく損傷している。
ไม่นะ ถ้างั้น Going Merry ก็ ออกทะเลไม่ได้แล้วจริงๆเหรอ
本当にもうゴーイングメリー号では二度とこう。
まあ、
ก็นะ
船の寿命だ。
มันเป็นอายุขัยของเรือ
いい機会じゃね
เป็นโอกาสดีเลยไม่ใช่เหรอปล่อยวางแล้วไปซื้อเรือลำใหม่ซะ
え。諦めて新しい船を買ってけ。
いや、
ไม่
乗り換える気はねえ。
ฉันไม่คิดจะเปลี่ยน เรือของพวกเราคือ Going Merry
俺たちの船はゴーイングメリー号だ。今日だって快適に走ってたんだ。
วันนี้ยังแล่นฉิวอยู่เลย แล้วจู่ๆจะมาออกทะเลไม่ได้เนี่ยนะ
なのに急に航海できねえなんて
จะให้เชื่อได้ยังไง
信じられるか。
ต้องนั่งไปจนกว่าจะจมถึงพอใจหรือไง
沈むまで乗れば満足。呆れたもんだ。
ไม่อยากจะเชื่อ นี่นายเป็นกัปตันเรือหรือเปล่า
てめえそれでも一船の船長か。話を一旦終わりだな。
ตอนนี้หมดเรื่องจะพูดแล้ว
船を買う気になったら
ถ้าคิดจะซื้อเรือเมื่อไหร่
また来い。
ก็มาใหม่แล้วกัน อุตส่าห์ขายทองของเกาะแห่งท้องฟ้าจนได้ค่าซ่อมเรือมาแล้วแท้ๆ
せっかく空島の黄金を売って修理代も手に入れたのに、
แต่เรือลำสำคัญกลับซ่อมไม่ได้เนี่ยนะ
肝心の船の修理ができないんじゃ。
เฮ้ยนามิ เกิดเรื่องใหญ่แล้วกระเป๋าที่ใส่เงินหาย
大変だ。金の入ってるケースがないぞ。
อย่ามาล้อเล่นนะ
冗談やめてよ。
ถ้าเงินหายไปแล้วก็
あのお金がなくなったら。
จะว่าไป
そういやウソップもいねえぞ。
อุซปก็ไม่อยู่
どこ行ったんだ。
ไปไหนเนี่ย เอานะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ใน One Piece Warriors สี่ นะครับ ตอนที่ หก แล้วนะครับ อยู่ในภาค เอ ดี เอส Lobby นะครับ คือวันนี้เราได้รับบทเป็นเอ่ออุซปนะฮะ ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง
一方、その頃。
น้ำใสบ้านเรือนก็สวยงามนะ
水が澄んでて街並みも綺麗ね。
มีที่ให้เดินสวยด้วยแฮะ
歩ける場所もあるんだな。
ได้ยินว่าเกาะข้างๆกำลังจะจัดงานคาร์นิวาลชุดแฟนซีอยู่ละ
近くの島では今、仮装カーニバルをやっているらしいわ。この町の人たちも
ดูเหมือนว่าผู้คนในเมืองกำลังเตรียมตัวเข้าร่วมงานนะ
参加の準備をしてるみたいね。
เอ๊ะ ทำไมถึงรู้เรื่องแบบนั้นได้ล่ะ
なんでそんなこと知ってるんだ？そんな話し声が聞こえたから。
ได้ยินเสียงคนคุยกันว่าอย่างนั้นน่ะ ติดนิสัยน่ะฉันใช้ชีวิตด้วยการฟังเสียงและมองสีหน้าคนมาตั้งแต่สมัยเด็ก
癖なの。子供の頃から人の顔色を見て、聞き耳を立てて生きて。
てきたから。
โอ้ โรบินนี่สุดยอดจังเลย โอ้ ตรงนั้นมีร้านหนังสือด้วยละ ขอแวะได้ไหม
寄っていいか。
แน่นอน
もちろん入りましょう。
เข้าไปกันเถอะ ซี พี ไนน์ ครับ ซี พี ไนน์ อ้าว โรบิน ไปไหนเนี่ย เฮ้ย โรบิน นี่มันสุดยอด ไม่เคยเห็นเงินมหาศาลขนาดนี้มาก่อนเลย เดี๋ยวก่อน หัวขโมย คืนเงินมาซะ สองร้อยล้านเบลี เอาไปส่งให้ลูกพี่กันเถอะ เอ้าหนี น้อย หนีไปจนได้ ต้องเอาคืนให้ได้ ไม่งั้น ก็ไม่มีหน้าไปเจอทุกคน โอ้ย เราต้องแบบไปเอาเงินใช่ไหม โอ้โห ถ้ายิงอุซปยิงทีละนัดพระเจ้า เออ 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 อุซปยิงแรงกว่านี้ ยิงแรงกว่านี้ เฮ้ย ท่าแรกมันคืออะไรอะ อะไรอะ ผมก็ไม่ได้อ่านท่ามา อันนี้คืออะไร กระสุนยานอนหลับ โอ้ อ๋อ ถ้าระเบิดพลังของตัวละครที่ใช้เทคนิค การใช้ระเบิดพลังอ่ะ คุณสมบัติเฉพาะตัวคือแข็งแกร่งขึ้น อ๋อ คืออันนี้ buff ตัวละครนะครับ อันนี้ buff คือ buff จริงๆ ไม่ได้เพิ่มโจมตีแรงอะไร แบบเก่งกาจอะไร แต่ว่ามันทำให้แข็งแกร่งทนทานได้ อันนี้อยากรู้มันคืออะไรวะ ผมต้องยิงให้มันโดนเหรอ เอาต้องยิงให้มันโดน พระเจ้าโคตรยากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหาไอ้นั่นก่อนอุ้ยแต่คนเยอะมาก โจรที่มันมาขโมยเงินเรามันเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ลูกพี่ขโมยเงินมาจากโจรสลัดได้แล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่าแค่เงินยังปกป้องไม่ได้เลย พวกนายนี่น่าสมเพชจริงๆนะเนี่ย เอ๊ะเฮ้ย นั่นมันโรบินทำอะไรอยู่นะ โรบินหายตัวไป เอ้า แปลกจังวะ คลาดสายตาไปแล้วฮะ ตอนนี้เรื่องเงินมาก่อน ซี พี ไนน์ มันย่อมาจากอะไรวะ ผมอยากรู้จริงๆ เฮ้ย เฮ้ย ใคร ใคร กระสุนนอนหลับ ขอฟรี ขอฟรีเลยเซ่ อุ้ย แต่มัน มัน nerf ตัวละครดีแฮะ skill skill ดีมาก อุ้ย คนเยอะมาก อุ้ย ถ้าเกิดเป็นโซโลหรือลูฟี่ซันจิอะไรประมาณนั้น อัดมันน่าดูอ่ะ อุ้ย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  ไหนเราต้องลองใช้ท่าตีหน่อยฮะ เอา อุ้ย ตายเลย อุ้ยมันไม่สู้กับผมมาสู้เดี๋ยวนี้ ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆบูสต์พลังก่อน มานี่เดี๋ยวนี้ มานี่เออ เฮ้ยเดี๋ยว เรามีจุดกำหนดนี่หว่าห้ามให้มันไปถึงนู่นเดี๋ยวจะตายแล้วตายแล้วตายแล้วลืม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 มองลืมเห็น เฮ้ยไม่ถึง แย่แล้วฮะแย่แล้วฮะ เดี๋ยวหลับไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนั่นจะถึงแล้ว อึ๊บอึ๊บ โอเค อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอ้ผมลืมอ่านภารกิจเลย เกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค ไอตรงนี้มันมีอะไรวะไหนขอดูหน่อยดิ แฟรงกี้ครับ นายช่างใหญ่ คือต้องสู้กับแฟรงกี้ใช่ไหม หัวโจกน่าสงสัย มาไอ้แฟรงกี้ ตีแรงของมึงนะตีแรงของมึงนอนหลับไป อุ้ยไม่สนเลยว่าเป็นตัวละครอะไรอ่ะหลับได้หมดเลย ตัวโกงจัง เออเออซบสู้สู้ อุ้ยแรงอยู่แรงอยู่อ่ะท่านี้ ปึ๊บ อุ้ยลดกอดได้ดีมากอ่าเรียบร้อยอืมซูเปอร์ไปดิ อ่ะแฟรงกี้ฟื้นสติเดี๋ยว เจ้าจมูกยาจะไว้ให้ดีถ้ามาต่อต้านฉันเนี่ยไม่มีโอกาสเอาชีวิตรอดไปได้นะ จริงป่ะ จริงป่ะกูยิงต่อ เอาแต่พูดอะเอาแต่พูด ไม่ต้องพูดอ่ะ ฟึบ อุซป ยังหายใจอยู่หรือเปล่าชอปเปอร์
死んじゃいない。
ยังไม่ตาย ไม่เป็นไร
大丈夫。
ปลอดภัยแล้ว
助けられるよ。
รอเดี๋ยวนะอุซป
と待ってろよ、ウソップ。
จะไปซัดไอ้พวกตระกูลกวนประสาทนั่นให้ปลิวเลย
あのふざけた家、吹き飛ばしてくるからよ。
พวกแกคือใครน่ะ นั่นมัน หมวกฟางลูฟี่ กัปตันเรือของกลุ่มไอ ยาจกจมูกยาวนั่นพวกเรารู้ระดับความสามารถของพวกแกแล้วพวกเราเป็นฝ่ายขยี้แกเอง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิพวกแกเงินใช่ไหมถ้าอยากได้ให้เงินอะเสียใจด้วยมันไม่อยู่ที่นี่แล้ว ลูกพี่แฟรงกี้เอาเงินไปซื้อของแล้ว หมายความว่าจะอาละวาดที่นี่แค่ไหนเงินก็ไม่เหลืออยู่แล้ว ไม่ต้องพูดแล้ว ไม่ใช่เรื่องนั้นสักหน่อย นั่นสินะ มันสายไปแล้ว พวกนายคิดซะว่า
お前ら骨も残らねえと思え。
จะไม่เหลือแม้แต่กระดูก จะตามแฟรงกี้นั่นไหม ที่ไหนล่ะ ไม่ไหวแฮะ ดูท่าทางจะไม่รู้จริงๆ ว่าเงินอยู่ที่ไหน ต่อให้คาดคั้นเจ้าคนชื่อแฟรงกี้ เงินก็ถูกเอาไปใช้ซื้อของแล้วสินะ
おい、
นี่ปฐมพยาบาลอุซปเสร็จแล้วนะ
ウソップの応急処置終わったぞ。
กลับไปที่เรือกันก่อนไหมลูฟี่ เรือสินะหืมตัดสินใจแล้ว
船よ。決めたよ。
บอกลา Going Merry ที่นี่เถอะ
ゴーイングメリー号とはここで別れよう。
เรื่องเรือ
船はよ、乗り換えることにしたんだ。
ตกลงว่าจะเปลี่ยนใหม่นะ ถึงแมรี่จะช่วยเหลือพวกเรามานานแต่การออกทะเลกับเรือลำนี้สิ้นสุดลงตรงนี้แหละ
ゴーイングメリー号には世話になったけど、この船での航海はここまでだ。
เดี๋ยว
待てよ、そんなお前、
อะไรของนาย ค่าซ่อมไม่พองั้นเหรอ
修代足りなくなったのか？
違うよ、そうじゃね
เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แล้วอะไรอีกเล่า
じゃあなんだよ。
ทำไมต้องพูดอะไรบ้าๆอย่างเรื่องเปลี่ยนเรือด้วย
なんで乗り換えるなんてくだらねえこと言うんだ。
え。メリー号はもう直せねえんだよ。
ก็เพราะเมลี่ซ่อมไม่ได้แล้วไง
お前、
นาย
一流と言われる船大工たちがもうダメだと言っただけで、
แค่พวกช่างเรือต่อเรือมือหนึ่งมาบอกว่าซ่อมไม่ได้แค่นี้
今までずっと一緒に海を旅してきた大事な仲間を、
ก็คิดจะทิ้งพวกพ้องคนสำคัญ ที่ล่องทะเลกับพวกเรามาตลอด
お前はこんなところで
ให้ตายไปในที่แบบนี้เหรอ
見殺しにする気か。
แล้วนายจะตัดสินใจเองได้หรือไง
じゃあお前に判断できんのかよ。お前は船大工じゃねえだろ、ウソップ。
นายไม่ได้เป็นช่างต่อเรือนะอุซป เออแล้วจะทำไม
ああ、そうだ、
ฉันไม่ยอมทิ้งเรือลำนี้ไปอันเด็ดขาด
それがどうした。絶対に俺は見捨てねえぞ、この船を。
これは俺が決めたことだ。
เรื่องนั้นฉันตัดสินใจไปแล้ว
今さらお前が何言ったって意見は変えね
มาถึงตอนนี้นายจะพูดอะไรฉันก็ไม่เปลี่ยนใจหรอก
いいかルフィ、誰でもてめえみたいに前ばっかり向いて生きていけるわけじゃねえ。
ฟังให้ดีนะลูฟี่ใช่ว่าทุกคนจะใช้ชีวิตโดยการมองไปข้างหน้าอย่างเดียวได้เหมือนอย่างนายหรอกนะ
俺の傷ついた仲間を置き去りにこの先の海へなんて進めねえ。
ฉันมุ่งหน้าออกทะเลต่อไปโดยทิ้งพวกพ้องที่บาดเจ็บไว้ไม่ได้หรอก
え。いい加減にしろ
พอสักทีเถอะ ลูฟี่
ルフィ。
อย่าคิดว่าคนที่เสียใจมีแค่นายคนเดียวนะ
お前だけが辛いなんて思うなよ。
ถ้าเสียใจจริงๆ ก็ไม่มีทางพูดว่าจะเปลี่ยนเรือลำนี้หรอก งั้นก็ได้
じゃあいいさ。そんなに俺のやり方が気に入らねえんなら
ถ้านายไม่พอใจวิธีการของฉันแล้วก็
今すぐこの船。
เจ้าบ้าเอ้ย เมื่อกี้
てめえ今何言おうとしたんだ。
แกคิดจะพูดอะไรออกมา อย่ามาพูดพล่อยๆซิ
めったなこと口にするもんじゃねえぞ。
ไม่หรอก ไม่เป็นไร
いいんだルフィ。
ลูฟี่นั่นคือใจจริงของนายสินะ
それがお前の本心だろ。
ว่าไงนะ ทิ้งเพื่อนที่ไม่มีประโยชน์ต่อไปเรื่อยๆแล้วมุ่งหน้าต่อไปเลย
使えねえ仲間は次々に切り捨てて先に進めばいい。
ถ้าจะทิ้งแมรี่ไปแล้วก็
メリー号に見切りをつけるんなら俺にもそうしろよ。
ทิ้งฉันไปด้วยเลย ฉันไม่จำเป็นต้องเดินทางไปด้วยกันจนกว่าความคิดจะแตกหักกันหรอก
意見が食い違ってまで一緒に旅することねえよ。俺は
ฉัน
この一味をやめる。
ขอลาออกจากกลุ่มนี้
確かにその船は船長であるお前のもんだ。
จริงอยู่ที่เรือลำนี้เป็นของนายที่เป็นกัปตันเรือ เพราะอย่างนั้น จงมาสู้กับฉัน
俺が
ถ้าฉันชนะ ฉันจะขอเมลี่ไป
メリー号はもらっていく。
มังกี้ดีลูฟี่
俺と
มาสู้
決闘しろ。
กับฉันซะ
どんな目にあっても後悔するな。
เอ้าเดี๋ยว สู้กับลูฟี่
お前が望んだ決闘だ。
ชิบหายแล้ว
当たり前だ。殺す気で来いよ。返り討ちにしてやる。
โอ้โห รถเกาะก่อนรถเกาะ โอ้ยไม่ ต้องเอาชนะลูฟี่ได้ครับ
俺にははっせんにんの部下がいる。
ตามในเรื่องจริงอุซปไม่ชนะลูฟี่เลยนะแม้แต่นิดเดียวเลย คือรู้ผลแพ้ชนะตั้งแต่เริ่มแล้วอะ
いねえことぐらい知ってる。
แต่ว่าใจอุซปมันได้มากครับจังหวะนี้คือแบบว่า ในอนิเมะหลายคนน้ำตาไหลมากเลยนะฮะ คือแบบสู้กันสมศักดิ์ศรีมาก มันจะเป็นตอนเดียวนะฮะอันนี้ที่ผมแบบ สู้กันหนึ่งหนึ่งแล้วไม่ตัดเลย โอ้ยแต่แบบ อุซปคือแบบ โอ้โหดูดิ คือพลังพลังอะไรมันไม่มีเลยนอกจาก เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วนับภาษาอะไรกับลูฟี่อะ โอ้ลูฟี่มันเก่งอยู่แล้วครับ คือก็ต้องเข้าใจว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้อุซปนะคือแบบใจมันได้มากครับ เออลดกรอบไปดิ
してメリー号はもらっていく。
ฉันจะกัดฉันจะจัดการนายและเอาเรือแมรี่ไป ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม ก็ทำให้ดูสิ ปึ๊บ ผมต้องใช้วิธีนี้ตลอดเลยวะ ไปไป พอทีเถอะ ถ้าสู้กันมากกว่านี้พวกนายสองคนจะบาดเจ็บเอาบาดเจ็บหนักเอา โหยมันห้ามอะไรไม่ได้แล้ว โอ้ย ไปไปโอ้โหย โอ้ยอย่าอย่า ผมก็ไม่ได้อยากจะ ยิงพรรคพวกตัวเองนะเว้ย แต่ว่ามันในเรื่องมันจะเป็นลูฟี่ขอโทษ
หมัดยางยืด บาซูก้า รับมาแล้ว แรงกระแทกของนาย Impact เป็นไงล่ะเจ้าบ้า หมัดปืนยางยืด เจ้าบ้า รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่านายเอาชนะฉันไม่ได้นะ เมลี่น่ะ นายจะเอาไปทำอะไรก็เรื่องของนาย พวกเราจะหาเรือลำใหม่ แล้วมุ่งหน้าสู่ทะเลต่อไป ลาก่อนอุซป ที่ผ่านมาสนุกมากเลย เจ็บปวดจริงๆ นั่นก็กัปตันเรือไม่ใช่เหรอ อย่าลังเล ถ้านายลังเล แล้วพวกเราจะเชื่อมั่นใครได้ ยกเรือให้หมอนั่นไปเถอะ พวกเรา ไม่สามารถกลับมาเรือลำนี้ได้อีกแล้ว